One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Weekly Invest จากบลจ. Asset Plus ประจำวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2568 ค่ะ ตลาดเนี่ยมีการพักตัวนะคะในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เรามองว่าเป็นโอกาสสำหรับการเข้าทยอยสะสมนะคะ โดยเฉพาะฝั่งของหุ้นสหรัฐนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่มีปัจจัยสนับสนุนชัดเจนนะคะ อย่าง ASP Digiblock นะคะ ก็เป็นกองทุนติดดาวประจำสัปดาห์นะคะสำหรับ ASP Digiblock นะคะ ก็เป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มขุดเหมือง Bitcoin นะคะ หรือว่ากลุ่มแพลตฟอร์มในการ trading พวกสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ กอง ASP Digiblock นี่ก็มีการเข้าลงทุนนะคะ ซึ่งสัดส่วนการลงทุนของ Digiblock ในปัจจุบันนะคะ 56% เนี่ย ก็จะเป็นการลงทุนผ่านตัวกอง DAPP นะคะ และอีก 19% เนี่ย ก็จะลงทุนผ่านกอง WGMI นะคะ ซึ่งเน้นในส่วนของหุ้นเล็กนะคะ แล้วก็กลุ่มขุดเหมืองเป็นหลักนะคะ และส่วน 23% ค่ะ ก็เป็นการคัดเลือกหุ้นลงทุนโดยตรงนะคะ จากทาง Fund Manager ของทางฝั่งเรานะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าราคา Bitcoin เนี่ยหลังจากมีการย่อตัวลงมานะคะ ก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นนะคะ ซึ่งกอง ASP Digiblock นะคะ หรือว่าพวกสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ พวกหุ้นต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมี correlation ที่ค่อนข้างที่จะสูงกับราคา Bitcoin นะคะ เราก็เลยมองว่ากอง ASP Digiblock เนี่ยเป็นอีกหนึ่งกองนะคะที่น่าสนใจสำหรับการเข้า trading นะคะในระยะสั้นนะคะ และราคาปัจจุบันเนี่ยเรามองว่ามีโอกาสที่จะสามารถปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะจากจุดนี้นะคะ เพราะว่าปัจจัยสนับสนุนต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าทางสหรัฐเนี่ยเน้นที่จะผลักดันในส่วนของสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะให้เป็น strategic asset นะคะ กองที่เหลือนะคะ กองที่2นะคะที่ทาง fund เราเนี่ยแนะนำนะคะ ก็คือในส่วนของกอง ASP AIEQ นะคะ กอง AIEQ นะคะ ก็จะเน้นลงทุนตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะคะ เกี่ยวกับพวกบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา AI นะคะ กองนี้เนี่ยเป็น Pure AI เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งสัดส่วนประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยเราจะไปลงทุนใน ETF นะคะ ที่มีชื่อว่า TCW AI ETF นะคะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นการคัดเลือกหุ้นเพื่อลงทุนโดยตรงนะคะ ซึ่งเรามองว่า AI เนี่ยเป็น long term theme นะคะ และปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในระยะเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ เรายังเห็นเทรนด์การเพิ่มในส่วนของงบลงทุนของบริษัทใหญ่ๆต่างๆนะคะ ด้าน AI ไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มชิปเองก็ตามนะคะ หรือว่าพวกกลุ่ม Hyperscalers นะคะ มีการเพิ่มงบลงทุนต่อเนื่องนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรามองว่ากลุ่ม AI เนี่ยจะได้ benefit นะคะ จากการที่คุณทรัมป์เนี่ยผลักดันการย้ายฐานการผลิตของพวกกลุ่มชิปต่างๆนะคะ กลับมาเข้าสู่สหรัฐนะคะ ก็น่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนได้ในระยะยาวนะคะ กองสุดท้ายนะคะ กอง ASP Japan Small นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นกองทุน Feeder Fund นะคะ เราไปลงทุนผ่านกองที่มีชื่อว่า BNP Paribas Japan Small Cap Fund นะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเขามี Investment Manager เนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็ เป็นซูมิโตโมะนะคะที่บริหารจัดการพอร์ตการลงทุนนี้ให้นะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆหุ้นเล็กญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเหมือน hidden gem นะคะที่หลายคนเนี่ยมองข้ามนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยมีแรงผลักดันในด้านของการ reform ตลาดหุ้นนะคะ ซึ่งหุ้นเล็กส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่เขารัฐบาลเนี่ยต้องการให้ price to book ratio เนี่ยมากกว่า 1 ได้นะคะ มากกว่าครึ่งหนึ่งของหุ้นเล็กในญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่สามารถบรรลุจุดนี้ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่หุ้นเล็กญี่ปุ่นเนี่ยต้องทำนะคะ ก็เลยน่าจะเป็นตัวที่น่าจะผลักดันแล้วก็ drive ในส่วนของราคาหุ้นเล็กญี่ปุ่นนะคะ ในระยะกลางถึงยาวได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่องนะคะ เราเห็นญี่ปุ่นเนี่ยเปลี่ยนผ่านจากยุคเงินฝืดเนี่ยเป็นยุคเงินเฟ้อแล้วนะคะ แล้วก็ BOJ เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้อีกนะคะ ประมาณ 1-2 ครั้งสำหรับ Weekly Invest จากบลจ. Asset Plus ประจำสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit Application ASP Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร 02-672-1111